วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเกมผี ใครชอบเกมอันนี้อย่าลืมกด like Subscribe ให้แชมป์ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่เราจะเริ่มแล้วนะครับ เราเริ่มแล้วนะ เริ่ม โอ้ยเราอยู่ที่ไหนอ่ะ อะไรนักหนาเนี่ยใครอยู่บ้านทำไมอีกแล้ว ไม่มีหนังสือ โอ้ หนังสือ เอ้ยไอตา นี่ โอ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยห้องครัวมันสกปรก ทิ้งขยะไม่เป็นที่เลยโอ้โห ว่า อะไรนักหนา เคยฉี่อีกแล้วโอเค บุญลอกโลก ปล่อยให้มันหมุนไป นี่นะครับโอ้ ตัวเลขอีกตัวแล้ว ว้าดนตรี เครื่องดนตรีนะ มันจะต้องหาทางออกให้เจอแน่นอนอ่ะ เราต้องหาให้เจอ20รอบ โอ้โห โอ้โห โอ้ย นี่ นี่ อุ้ยผี ทำยังไงอะทุก กลัวกลัว โอ้ยเรารอดไปดีกว่า4 5ว้าวเฟ่สองบูลูด ว้าว โอ้เราได้ถุงหกของรามแล้ว ไปคนนี้ มีคนไม่มีคนอยู่ โอ้ยผี แต่ว่ากระจกอ่ะเขามองไม่เห็นเรา เขามองไม่เห็นกระจกเราเนาะ โอ้ยทำยังไงดูดิ โอ้ กำลังอยู่ชั้นหนึ่งแล้วรีบไป ไม่เห็นไม่มีใครเห็นปลอดภัย ใครว่านะจะอยู่คนไหนก็ไม่ได้ เนาะ ฉันก็เป็นอะไร น้ำตด เย่แนว อุ้ยป้ายเหลืออีกได้อีกว้าว ดีใจจังเลย ป้ายเอกสาร เรื่องย่า โอเค เบอร์โทรศัพท์ มันคือเอกสารด้วยนะฉันจะรอก่อนนะ รอก่อน อุ้ย นี่ไง ได้6แล้ว yes ขอบคุณครับเอกสาร ว้าว นี่ไงได้แล้ว ว้าว ตู้อะไรนะ ไม่มีว้าวได้เจอของนี้ เนี่ยตายที่7หมุน <laughs> ปิดเพลงดีกว่าไม่ฟังเพลงละขี้เกียจ โอ้ เราปิดประตู ไม่มีใครอยู่อ่ะชั้นไหนอ่ะ เฮ้ยมันกำลังขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ยทำยังไงอ่ะจะเก็บของได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาแล้ว กลัวน่ากลัวจังเลย กลัว มันหายไปแล้วเหรอ โอเคมันอยู่ชั้นหนึ่งแล้ว โอ้ ไม่มี นี่ไงกุญแจใต้ดิน ป้ายเหรอ อุ้ยมันกำลังขึ้น นี่เราต้องรีบไปยังไงเนี่ย ปิด ก่อนที่ผีกำลังจะมาแล้วเนาะ คน มีไหม ประตูมันไม่ดีอะ ประตูดิประตูมันปิดไม่ล็อกเลยเนาะ ประตูมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ ประตูไม่ดี แต่ประตูมันปิดไม่สนิท ประตูมันทำให้มันไม่ดี มันกำลังขึ้น รีบหนี วิ่งดีกว่าเนาะ สับบุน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  บุนบุนบุน ห้า ได้ตัวห้าแล้ว สวย วิ่งวิ่ง
ถ่ายคลิปใหม่เหรอแชมป์
ใช่
เพราะว่า
มันไม่ดีกล้องมันไม่ดี นี่ไง
กด like Subscribe ให้แชมป์ด้วยนะคร
มันคือตู้ประชาสัมพันธ์นะครับคือตู้ประชาสัมพันธ์
ับ
ตอนนี้มันละอองออกไปแล้วเนาะ ผีอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่เหรอ จะอยู่ไหมเนี่ย โอ้ย น่ากลัว
ดูตรงนี้นี่
มันไปยัง ไปยัง มันมีมั้ยเนี่ย มันอยู่ชั้นสองอ่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะทุกคน กระดาษ อันนี้กลายเป็นห้องนี้อ่ะ อุ้ยเสียงคุณยายแกนี่ เอ้ยไม่ใช่เสียงผี นั่นคือประตูมิติ ตัวมันไปได้นะ อี หลับตา ชิน ว้าว shit 19 19แล้วทุกคน นี่อยู่ไหมเนี่ย นี่หนู ว้าว this อ่ะ นี่ผีอยู่นี่นั่นเอง วิ่ง วิ่งดีกว่าบูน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  บูน ไปวิ่งอ๋อออกไม่ได้ มันไปยังไงอ่ะออกไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วสนใจอ่ะ เฮ้ย คุณยายแก ว้าว มันด้านราก ปีมันหยุดไปแล้ว เข้าออก ออกออก นี่ไง สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกด like Subscribe ให้แชมป์นะครับ bye bye โอ้ยกดทำไมอ่ะ เฮ้ย
นี่อย่างนั้น